โรบายมีพี่ชาย อืม ได้แก่ นี่ก็คือพี่ชายกับน้องชาย นี่คือพี่ชาย นี่คือน้องชาย นายกาตื่นแล้วไอ้พวกโง่อุ๊ยโอ้ยนายกาของเราตื่นแล้ว ไอ้น้องชาย อืม ตั้งนาฬิกายังไง เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนวันนี้ไม่อาบน้ำเมื่อขี้เกียจน้ำปั๊บ ไอ้น้องชายมันตั้งเวลากี่นาทีวะน่ะ สามโมงเลยเหรอ โอ้โหนาฬิกาตื่นแล้ว น่ารำคาญจริง นี่เนี่ย โอ้ยวันนี้ต้องตื่นไปทำงานจริงเหรอ ไม่เอานะพี่ ตอนนี้เราต้องไปเปิดทำงาน เฮ้ย ก็ได้ เออ วันนี้อย่าลีลาละโอ้ย หนูจะพยายามกินข้าวที่ลีลานะ วันนี้ต้องกินอาหารสุขภาพดี วันนี้ต้องกินอาหารสุขภาพดี ดีสุดชีวิตแล้วใช่ไหมเนี่ย ไปทำงานแล้วนะน้องชาย นั้นเราเริ่มกันเลย แต่ผมไม่อยาก แต่แกต้องทำ อ่า ในที่สุดก็มาถึง เออ เฮ้ย ซุ่มซ่ามจังเลยน้องชายเรา อืม นี่แหละหมู่บ้านเอเวนเจอร์ หรือหมู่บ้านที่รักขี้มูก ผมเอาเค้กมาให้ครับ นี่ ขอบคุณครับคุณตาขาว อืม เฮ้ย เสียงอะไรนะ โอ้ ขี้มูกหล่น โอ้ my god ขี้มูกหล่น ผมจะตกแต่งหน้าบ้านให้คุณให้ดูสวยงามครับคุณครับ เออจะเอาเสียงอะไรนะ น้องชายเราแน่เลย เฮ้ย โอ้ช่วยด้วย มีตาขาว ขาวโพลนด้วย เอ้ย น้องชายเราสิอ่าสวัสดีครับพี่ชาย เรามา เรามาดูอาวุธสังหารของคุณ ของผมดีกว่านะ ไหนอ่ะ พี่ไม่แปลกใจนะ พี่ไม่ค่อยแปลกใจด้วย ทำไมอ่ะ แกต้องไปเรียนรู้ ไอเด็กโง่ ไอเด็กไม่ฉลาด นี่แน่ นี่แน่ ปล่อยเข้าบ้านเลยเนี่ย นี่ เดี๋ยวรอที่นี่ก่อนนะ สวัสดีนักเรียนที่ไม่ได้พบกันนานแสนนานแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการชักของชาวบ้านผิดหรือถูก นี่ผิดนี่ถูก เข้าใจนะ เข้าใจครับ นี่แหละถูก แต่ไม่เอานะครับครู บทที่หนึ่งต้องให้ขี้มูกกลับชาวบ้าน นี่คือขี้มูก อืม นี่มัน นี่มันแร่ครับพี่ เออ ทำไมหรือ ผมไม่กล้า แกต้องทำ ก็ได้ครับพี่ แต่ผมจะส่งแบบ อาร์ พี จี นี่แน่ โอ้ อะไรนะ ไม่ นี่คิดว่า จี ที เอ เหรอครับ โอ้ย ผมทำดีไหม ไม่ อ้อ ต่อบทข้อที่สอง นั่นก็คือการเอาเค้กให้แก่ชาวบ้าน เขาจะเป็นคำยกเป็นคำขอโทษ แต่ผมไม่เอา อะไรเหรอ ผมเอาเค้ก ที เอ็น ที สุดอร่อยมาให้ พี่ครับ อร่อยแน่ เออเออ เออ อย่างนี้ไม่ต้องให้ก็ได้นะ พี่ไม่แปลกใจนะ ขอโทษครับ เด็กเจ๊ไม่มีความขอโทษ โอ้ย พี่จะเอาอะไรจากผมเนี่ย ต่อไปเป็นการเอาดอกไม้ให้ แกต้องมีมารยาทกับเขาบ้าง ไม่ แล้วเสียงอะไรเนะ โอ้ย เวละฮีโร่บายมา นี่ปักอย่างนี้นะ เข้าใจนะ เออ เข้าใจครับ เข้าใจ โดนแน่ ตึ๊บ ถูกไหมครับ ถูก แต่พี่มานะ ฮ่าฮ่าฮ่าแกตายแน่บ้านเนี้ยแหละ ตายแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงอะไรน่ะ แผ่นดินไหว ไหว พี่ยังไม่แปลกใจเลยนะ ขอโทษครับผม อะไร แกต้องโดนทำโทษขังคุก โอ้ ช่วยผมด้วย เออไม่เอาครับพี่ ขังคุกสำหรับ ฮีโร่บาย เฮ้ย อย่างนี้แหละ นำเสนอฮีโร่บายของพี่ชาย ฮ่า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  ตลกไปดิ ฮ่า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 